สวัสดีครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศการ รีวิวรถของทีม Ford สุขุมวิท หกสิบสอง นะครับ คันที่รีวิวนี่จะเป็นตัว Ford Ranger Next Gen ตัว Wildtrak นะครับ Wildtrak ตัวนี้จะเป็นตัวขับสองนะครับ ซึ่งจะไม่มีในตัว ไม่มีในงานมอเตอร์โชว์นะครับ ขับสอง ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แต่เป็นเกียร์หกสปีดนะครับ เครื่องยนต์ยังเป็น สองจุดศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สวยงามครับ ด้านท้ายนี่จะเห็นได้ว่าฝาท้ายเนี่ย จะเป็น ออกแบบเป็นมาแบบ เอ่อ เป็นเว้า เป็นตัว ดี เอ็น เอ ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ของอเมริกานะครับ มีอักษรคำว่า Ranger นะครับ ซึ่งเป็นตัวปั๊ม นี่ครับ ฝาท้ายสวยนะครับ ในส่วนของแม็กยาง ก็ยังเป็นตัวแม็กขอบ สิบแปด เหมือนเดิมนะครับ ไฟก็เป็นแบบใหม่นะครับตัวนี้ ในส่วนของกล้องตรงโลโก้นะครับ จะเห็นว่าโลโก้จะใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่เหยียบนะครับ จะมีในส่วนของตัว Ranger ตัวใหม่นะครับ แม็กยางอย่างที่บอกนะครับ ยังเป็นขอบ สิบแปด เหมือนเดิม จุดเด่นอีกอย่างก็จะเป็นในส่วนของตัวโช้ค ซึ่งจะอยู่ นอก แชสซีนะครับ โช้คนี่นะครับ ที่พูดกันบ่อยๆครับ โช้คจะอยู่นอกแชสซีนะครับ จะออกแบบมาเพื่อรองรับ การบรรทุกได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็การเข้าโค้ง พวกนี้ก็คือจะไม่โยนนะครับ ฐานจะมั่นคงนะครับ ให้นึกถึงลักษณะของคนที่ยืนฐานขานะครับ จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ roll bar นะครับ ก็จะเปลี่ยนปกติแล้ว sport bar ของ Wildtrak เนี่ย จะใช้งานไม่ได้ คือเหมือนกับติดเพื่อสวยงาม แต่ว่า แต่ว่าตัว Next Gen เนี่ย นี่นะครับ ใช้งานจับยึดได้นะครับ ตัวนี้ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนเดิม แต่ด้านข้างเนี่ยสามารถที่จะจับและยึดได้นะครับ ส่วน ตัว liner ด้านในนะครับ ก็จะออกแบบมาใหม่นะครับ เป็นลอน ลอนใหญ่ขึ้นนะครับ สามารถที่จะแบบ เอ่อ คนก็นั่งได้ไม่เจ็บเท้าเจ็บขา แล้วก็ ในส่วนของการขนของก็ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นลอน ใหญ่เพื่อรองรับ สิ่งของนะครับ ความใหญ่ความกว้างเนี่ยก็คือสามารถที่จะใส่ได้แม้กระทั่งไม้พาเลทเลยนะครับ นี่ออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ได้มาจากการที่ติดตั้งโช้คนอกแชสซีนะครับ จะเห็นตัวโป่งล้อจะเล็ก จะขยายขึ้นนะครับ อันนี้ที่บอกนะครับเป็นโลโก้ที่ใหญ่ขึ้นใหญ่มากๆเลยครับ แล้วก็มีกล้องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัว ฝาท้ายนะครับ ความสวยงามอยู่ที่การปั๊มอักษร Ranger นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ออกแบบใหม่นะครับคำว่า Ranger นะครับ นี่นะครับให้ดู ด้านฝาท้ายเนี่ยจะมีที่จับ ยึดตัวนี้นะครับ คืออาจจะใช้งานเกี่ยวกับช่างนะครับ เราก็สามารถที่จะมา จับยึดตรงนี้ได้สองข้างเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่บอกนะครับ ลอนจะใหญ่ขึ้น ปกติจะจะนูนแบบนี้ อันนี้ร่องก็ทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับ ก็มีย้ายปลั๊กไฟนะครับ ตัวนี้จะมาอยู่ด้านหลังเนี่ยครับ ปกติอยู่อยู่ด้านหน้านะครับโอ้ย อันนี้ก็อยู่ด้านหลังนี่นะครับ นี่ครับ ที่เห็นเป็นร่องนี่ก็คือเอาไว้สำหรับใส่ไม้ ไม้อัดหรือไม้อะไรก็แล้วแต่ที่จะมาใส่ให้เป็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เพื่อกันหรือขนของเนี่ยกันให้เป็นห้องเป็นช่องนะครับ ด้านบนนะครับ ตัวราวหลังคาเนี่ย เอ่อถ้ารถจอดนิ่ง จอดอยู่เฉยๆเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงสามร้อยห้าสิบกิโลนะครับ ราวหลังคานะครับ ด้านบนนะครับ ส่วนถ้าเกิดรถวิ่งอยู่เนี่ยใส่แหลกหลังคาเนี่ยสามารถบรรทุกได้น้ำหนักถึงแปดสิบห้ากิโลนะครับ ก็ใช้งานได้ ทุกวัยทุกสไตล์นะครับ ไลเนอร์ติดตั้งจากโรงงานนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตัว Wildtrak หนึ่งศูนย์สี่เก้า นะครับ
โปรดมองอีกครั้ง
หรือตัวขับสี่ก็ หนึ่งสองเก้าเก้า หรือ หนึ่งล้าน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ